สวัสดีครับผม พอดีวันนี้หยุดซ่อมรถนะครับผม รถอีแก่แน่ครับผมของผมเองนะฮะ มันเกิดปัญหาไดครับผมตอนนี้ถอดออกไปแล้วไดชาร์จไม่ทำงานครับผม เดี๋ยวเรามาถอดดูว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับ แบตเตอรี่ไม่มีไฟแล้ว วิ่งมานี่ตอนกลางคืน คือไฟหน้านี่หรี่เป็นตะเกียงเลยนะครับผม แต่ก็ยังมาถึงบ้านนะครับผม แล้วก็ได้ทำการชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตแล้วก็สตาร์ท ก็ปกติทุกอย่างติดหมดนะครับผม แล้วก็มาถอดแบตออกขั้วหนึ่ง เครื่องก็ดับนะครับผมเครื่องยนต์นะฮะก็ไปถามผู้รู้ช่างนะครับผม เขาก็บอกว่าไดสตาร์ทไม่ทำงานมันไม่ชาร์จมันเสียนะครับเครื่องถึงได้ดับนะปกติจะถอดขั้วแบตเนี่ยมันจะไม่ดับนะครับผมถ้าไดชาร์จ ไม่เสียนะครับเราก็ทำการถอดอยากรู้ว่าถ่านมันหมดอะไรมันเสียไหมมันช็อตตรงไหนมันไหม้ตรงไหนไหมนะครับผมเดี๋ยวผมแกะ เจอปัญหาแล้วผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ผมชำแหละหมดแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ล้างนะ สรุปถ่านยังมีอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนถ่านนะครับถ้ามัน ซ่อมง่ายอยู่นะครับผมต้องไปที่ร้านนะครับอันนี้ถอดดูอาการมันเฉยๆนะแต่ถ้ามันไม่นั่นจริงๆเลยใจผมอยากได้ใหม่นะครับ เช็คดูแล้วเรียบร้อยนะครับผมว่ามันเสียตรงไหนเจอจุดเลยครับ มันไหม้มันขาดนะครับผม เนี่ยฮะในซอกนี้นะฮะนั่นครับผมที่มันขาดนะฮะ ขั้วไฟนะครับที่มาพันกับทองแดงเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผม เนี่ยครับขาดนะฮะตัวนี้ขาดเองนะครับ อยู่ข้างในนู่นนะครับตัวที่ขาดเชื่อมต่อจากกันนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปให้ช่างดูว่ามันจะซ่อมได้ไหมหรือถ้าซ่อมไม่ได้ก็ต้อง แต่ใจผมอยากได้ลูกใหม่นะครับผมเพราะว่า มาพันมาอะไรเงี้ยมันผมว่าจะไม่กลัวไม่เสียกลางทางนะครับ ไม่รู้การขาดการไหม้อย่างนั้นมันจะเสียตรงอื่นหรือเปล่านะครับผม ไปให้ช่างเช็คอีกทีนะครับ สรุปนะครับผมไปที่ช่างมาแล้วนะฮะ ช่างบอก แนะนำดีนะครับผมว่าเราจะซ่อมหรือว่าเราจะพันหรือว่าเราจะต่อ แล้วช่างเขาก็แนะนำมาว่าเขาเคยต่อนะฮะ ก็เคยต่อแล้วมันมีหลายเคสนะครับตรงที่มันขาดนะครับผมต่อได้นะครับแต่ช่างว่าไม่รู้ว่ามันจะ เสื่อมมาถึงตัวนี้หรือเปล่าเวลามันตอนที่มันช็อตไหม้นะครับหรือว่าไอ้ที่ตัวเคลือบทองแดงเนี่ย นะครับมันจะเสื่อมไปด้วยหรือเปล่านะครับผม เลยแนะนำให้ผมเนี่ยเปลี่ยนใหม่ ดีกว่าเลือกเอานะครับแต่ถ้าซ่อมอย่างนี้มาแล้วนะฮะ เกิดอาการเสียแล้วมันจะเสียยิบเสียย่อยก็หมายว่าความว่าถ้าซ่อมไปแล้วมันยังเสียเราก็ต้องไปเปลี่ยนลูกใหม่ใช่ไหมครับผม ผมก็เลยตัดสินใจ ถามราคาของช่าง ว่าลูกใหม่ลูกเท่าไหร่นะครับช่างก็ขึ้นไปหยิบมา2ชุดนะฮะ อันนี้เป็นของอะไรญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะฮะผมก็ไม่เข้าใจของเขานะครับผมก็เลยมาเอาราคานี้แต่ช่างเขาแนะนำตัวนี้นะครับผมสำหรับของจีนกับญี่ปุ่นนะฮะเขาแนะนำตัวนี้ ผมก็ได้ตัดสินใจตัวนี้เพราะช่างบอกตัวนี้ดีกว่ามันจะดีกว่าทนกว่านะ แล้วก็ ลดให้นะครับ เหลือ 2,600 ครับผม ซึ่งตัวเก่าแล้วกลัวซ่อมไปแล้วทุ่นตัวนี้เนี่ยมันอาจจะ ช็อตอยู่ข้างในด้วยนะครับเราก็ไม่รู้นะฮะมันถึงได้ขาดนะครับผม กลัวไปมีปัญหาเวลาเราเดินทางไกลแล้วผมไปบ่อยด้วยนะครับต่างจังหวัดนะฮะ ก็เปลี่ยนใหม่ไปดีกว่า 2,600 นะฮะเอามาเปลี่ยนเองนะครับผมเอามาใส่เอง แกะไม่ยากจากรถนะครับ ก็แนะนำนะครับผมไปทีไรก็ช่างเขาจะแนะนำดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับผมแล้วก็ระบบไฟฟ้ารถยนต์ทุกชนิดเลยนะครับทุกยี่ห้อนะฮะแนะนำที่ร้านแสงจันทร์การไฟฟ้าอยู่สายเลี่ยงเมือง เลยสี่แยก ศูนย์จราจรกำแพงเพชรเนี่ยสายเลี่ยงเมืองเนี่ยไปหน่อยเดียวนะครับผมตรงทางโค้งนะฮะ บริการดีให้ความกระจ่างแล้วก็อัธยาศัยดีนะครับผม เครื่องมือครบลานจอดรถในการซ่อมเนี่ยกว้าง ร้านแสงจันทร์การไฟฟ้านะครับผมแอร์ทำหมดนะครับเกี่ยวกับแอร์ไดนาโมเนี่ยฮะ เป็นช่างผู้ชำนาญงานเลยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมเดี๋ยว ผมจะประกอบนะฮะเรามาดูไฟหน้ากันอีกทีว่ามันแจ่มไหม อันนี้ผมทดลองหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่สตาร์ทรถไฟเป็นตะเกียงนั่นแหละฮะ มาครับผมประกอบกัน ตอนนี้ก็ทำการใส่นะครับผม ยึดน็อต ที่จะล้าง ไอ้ ไดชาร์จเนี่ยให้มันตึงกับสายพานนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็มาประกับน็อตตัวนี้อีกทีหนึ่ง ขันให้มันตึงสายพานนะครับไม่งั้นมันจะหย่อนนะ ถอดง่ายใส่ง่ายนะครับผมมันมีขั้วอยู่แล้วนะฮะเราไม่ต้องไปรื้ออะไรแต่ถ้ารื้อข้างในเนี่ย ต้องหาช่างครับผมปรึกษาช่างนะครับ พอดีแบตเตอรี่ผมมัน กลัวจะไป หมดกลางทางนะฮะ ก็เลยต้องถอดไปให้ช่างเขาแล้วก็เล่าอาการนะครับ แนะนำดีนะครับผม ตอนนี้ขันตึงแล้วนะครับผมสายพานนะฮะ เราก็อัดน็อตตัวนี้นะครับผม ให้มันแน่นสักหน่อย ตัวยึดกับไดนะฮะ ส่วนนี้ปลั๊กนะครับปลั๊กเราก็มี ตัวเสียบอยู่แถบนี้นะฮะ เสียบเข้าไปครับผม จนแน่นนะครับ หัวนี้จะมีอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ใส่ตัวนี้ เรียบร้อยเดี๋ยวไปขันข้างล่างกันนะครับ ขันเรียบร้อยนะตัวใหม่จะมี คือจะมีข้างในออกมาสักหน่อยนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรแน่นตึ๊บนะครับเดี๋ยวลอง สตาร์ทนะครับใส่แบต ใส่ขั้วแบตแล้วก็สตาร์ทดูนะฮะ
ปล่อยนักโทษใหม่ดีกว่า
คันนี้ก็ซื้อมาประมาณสัก3 ปี 3 ปีกว่าแล้ว สภาพก็โอเคนะไม่ค่อยได้ล้างครับผม ข้างล่างไม่มีเยิ้มนะครับผมเครื่องไม่มีเยิ้มเลยนะฮะ มีประเก็นข้างบนหน่อยเดียวนะครับผมที่มันซึมๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลมาหมดนะครับระบบแอร์ดีหมดครับผมเย็นเจี๊ยบนะ ครับผมเครื่อง ไม่เยิ้มเลยนะครับผม โอเคครับผมไปทดสอบไดกันนะครับ เสียงสายพานดังหน่อยนะครับ ตอนนี้ไฟแจ่มแล้วนะครับผม ตอนแรกไฟหรี่เป็นตะเกียงเลยนะครับ อันนี้ส่วนหน้าจอนะครับผม ก็ปกตินะครับ โอเคครับผมสภาพเดิมไฟแอร์แรงไหม โอเคแอร์แรงมาก พัดลมแรงปกติแล้วฮะตอนช่วงแรกๆนี่ แอร์ยังไม่ทำงานเลยนะครับคือไม่เย็นเลยนะครับผม เพราะว่าไฟมันไม่พอไปปั่นไปเลี้ยงนะครับ โอเคครับผม <laughs> วันนี้ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยทำคลิปซ่อมรถก็เลยนะครับก็ซื้อมาก็ บางท่านก็บอกก็ได้ดีว่าได้ดีนะครับผมเพราะว่าตอนผมซื้อมามัน 140,000 กิโลนะครับผมอันนี้นะ แล้วผมก็ใช้ไปตอนนี้ก็160,000 กว่านะครับผมใช้ไปประมาณ 20,000 กว่าโลแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆครับผมอันนี้นะก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับที่ว่าฟองอากาศเข้าในหัวฉีดนะครับมันเลยดับนะครับผมแล้วก็มา เรื่อง ไดไฟเนี่ยนะครับผมเพราะว่ารถมันก็ตก เกือบ20 ปีแล้วนะครับผม ก็เอามาเป็น4 ประตูนะครับ เพราะว่าเวลาไปไหนกับพวกพี่มิวเนี่ยนะครับผมเขาตัวใหญ่ มันจะได้มีที่นั่งสะดวกสบายนะครับผม แต่ภาษีแพงหน่อย <laughs> นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับผมเดี๋ยววันรุ่งนะฮะ ไปดูผึ้งกันนะครับ เรียบร้อยการซ่อมรถวันนี้ลุล่วงไปด้วยดีนะครับขอบคุณร้านแสงจันทร์การไฟฟ้านะครับผมกับคำแนะนำดีๆนะครับทุกครั้งที่ผมไปนะครับผมเขาจะแนะนำดีๆกับลูกค้า ทุกท่านเลยนะครับผม อัธยาศัยดีนะครับผมราคาเองนะครับ ก็ ต่อรองกันได้ว่ากันเถอะนะครับผมสวัสดีครับ